บอกพี่คิมไปเมื่อวานก็เจอพี่หมากที่งานอะไรเงี้ยบอกทั้งคู่ว่าแบบขอโทษนะแบบมันต้องมาตอบเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พี่ๆเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยเพราะว่าแบบเหมือนแบบเขาก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ก็ปกติค่ะแค่นั้นเลยแต่ว่าหนูก็ขอโทษด้วยความแบบเกรงใจเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ตัวพี่คิมเขาก็แบบว่าเขาก็
จอย
ใช่เขาก็บอกแล้วว่าเขาเขาก็สงสารน้องบางทีน้องไปโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่ารักค่ะ ค่ะค่ะน่ารักทั้งพี่หมากพี่คิมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคค่ะได้ได้คุยกันอืม
โอเคเนาะสยบเนาะบอกชาวเน็ตสยบเนาะ
มันก็ไม่มีอะไรต้องสยบหรอกค่ะเรื่องเนี้ยข้ามมันไปเถอะค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าเป็นช็อตเคลียร์จงเคลียร์ใจอะไรกัน
No ค่ะไม่ไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
เรียกว่างานแบบโอ้ยรุมเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างงานโกอินเตอร์อินเตอร์เห็นบอกว่ามีเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะก็มีมาเรื่อยๆค่ะก็ enjoy การทำงานมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้รับโอกาสใหม่ๆเยอะๆค่ะอืม
การเดินทางต่างประเทศช่วงนี้เดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันมีประเทศไหนที่เราไปแล้วยังว้าวอยากไปอีกไหม
ค่ะ จริงๆที่ชอบสุดก็คือ Paris เนี่ยแหละค่ะใช่ก็เดี๋ยวจะมีไป Paris อีกก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
หลายคนรอดูลุคแซ่บๆของณิชาอยู่ชุดว่ายน้ำอะไร
อยากลุกลุกอยากดูลุกแบบว่าเออ
เออ
ลุคแซ่บเหรอ
เออเพื่อเขาจะได้ก๊อปทำตามบ้าง
เออ
อ๋อ เอ่อไม่มีหรอกหนูไม่แซ่บค่ะเออ <laughs> ไม่ก็ก็รอดูเป็นโอกาสไปแล้วกันค่ะอืม
เอ้ยแม่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีถ่ายแบบว่าเซ็กซี่อะไรใช่ไหม
ไม่มีหนูว่าหนูก็หนูก็ไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่ขนาดนั้นค่ะ
เซ็กซี่มันเซ็กซี่
ก็ไปตามแบบเสื้อผ้าของแบรนด์แต่ละแบรนด์มากกว่า
เออเออเออแล้วพอเรา
อย่างลุคในไอจีล่าสุดก็แบบ
เออ
ที่เบาๆอยู่นะ
นิดนิดหน่อยหน่อย
ลุคไหนอ่ะ
ใส่ที่
เออ
เพราะว่าเออเราก็เริ่มแบบเผยความแบบมีเสน่ห์ให้แฟนๆได้เห็นว่า
เออแต่จริงๆก็เป็นคนแต่งตัวประมาณนี้มานานแล้วนะจริงๆแล้วแบบเวลาทำงานกับแบรนด์ไหนเวลาต้องใส่กับลุคไหนอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนแบบ enjoy แล้วก็เราก็ happy ที่จะลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะค่ะอืม
หรือว่าเรามีเรามี limit ไหมว่าแบบบางทีแบบบางงานแบบเออหนูขอได้เท่านี้นะหรือว่ามันจะแบบได้มากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็จะดูตามงานไปค่ะว่าแบบธีมงานเขาเป็นอะไรด้วยแล้วก็แบบเราสนุกได้แค่ไหนกับงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นงานแฟชั่นก็จะแบบเต็มที่หน่อยก็ก็เล่นสนุกได้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบงานอีเวนท์ที่แบบเป็นลูกค้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องตามโจทย์ลูกค้าด้วยอะไร
แต่เราก็เป็นคนที่หวานได้เปรี้ยวได้
ได้ก็ en- enjoy ที่จะเปลี่ยนแบบหวานเท่เปรี้ยวอะไรเงี้ยค่ะเราก็สนุกค่ะใช่
เหมือนเราโตแล้วได้ปลดปล่อยอะไรแบบนี้ได้ไหม
อะไรนะ
เหมือนเราโตขึ้นได้ปลดปล่อย
ยี่สิบเก้าแล้วอะไรเงี้ยมันได้แบบหลากหลายขึ้น
อ๋อ
เออ
จริงก็เป็นอย่างงี้มานานแล้วนะ <laughs> ค่ะก็โอเคแต่ก็หลังๆอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้แต่งมั้งคนเลยอาจจะรู้สึกแบบ
ไม่ได้คุ้นตา
เออไม่คุ้นตาอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่จริงๆก็เคยแต่งอะไรสนุกเวลาไป fashion week อย่างเงี้ยหนูก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะอืม
หรือว่าเริ่มแล้วลูกบางทีว่าลง รูปนะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เข้าไปแบบว่ากดไลค์เข้าไปแซวเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไงบ้างบางทีแบบว่าเรียกว่าเนาะเป็นการฮีลใจความเราของเราเองอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบไปชมไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เวลาเราแต่งตัวแล้วมีคนมาชมเราก็ดีใจอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น เพราะว่าเราก็ทำการบ้านในแต่ละลุกของเรา อะไรอย่างเงี้ย พอมีคนชื่นชอบเราก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อืม
เรื่องคอมเมนต์นะเรายังเจอคอมเมนต์บางทีแบบคอมเมนต์ที่มันกวนๆใจยังมีมาบ้างไหมช่วงนี้แบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไรค่ะ แต่ว่าก็ถ้ามีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสมาก
เราแก่เราแก่แก่งแล้วเนาะ
ไม่ ไม่รู้เรียกว่าแกร่งไหม แต่ว่าก็อันไหนที่ ที่แบบเอามาพัฒนาตัวเองได้ก็ ก็โอเคค่ะ แต่อันไหนที่มันแบบอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไรก็ปล่อยไปค่ะ
ข้ามมันไป
ใช่ค่ะ
ปีนี้ยี่สิบเก้าแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเลขสามแล้วเตรียมตัวยังไงบ้าง
ปีหน้าเข้าเลข สาม แล้ว หนูเตรียมตัวพร้อมรับความสุข <laughs>
เอ อ
ไม่ ไม่ ๆ คือรู้สึกว่าเลข สาม มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเป็นช่วงชีวิตที่เราน่าจะใช้ชีวิตมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้ตัวเองเป็นแบบไหน ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็น่าจะ enjoy ค่ะ
แต่เราเป็นคนที่กำลังจะเข้าเลขสามแต่หน้าดูเหมือนยี่สิบห้ายี่สิบสองเลยนะณิชา
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ ก็ใช้ L'Oreal Paris ค่ะ
เออ
แล้วก็ขายใน Watsons นะคะ
วัดไหนนะคะวัดอะไรนะ
เออ
Watsons <chuckles>
อ่ะ
ชมไหมว่าเรายังดูเด็ก
เออยังดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยใส่ชุดนักเรียนมปลายก็เชื่อนะ
อุ๊ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ ก็ขอบคุณค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตัวเองเด็กไหมหรือว่าเราก็แบบโต
เออ
ก็ หนูว่าหนูก็ตาม ตามวัยค่ะ แต่ก็ยังมีมุมที่ต๊อง ๆ เด็ก ๆ อยู่แล้วล่ะค่ะ ก็เป็น เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ อืม
อีกนิดนึงเนาะเมื่อกี้เจอกับพี่พี่คิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างได้คุยอะไรกันบ้าง
ครับ ค่ะ จริง ๆ ก็บอกพี่ บอกพี่คิมไป เมื่อวานก็เจอพี่หมากที่งาน อะไรอย่างเงี้ย บอกทั้งคู่ว่าแบบขอโทษนะแบบมันต้องมาตอบเรื่องอะไรแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ ๆ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเลย เพราะว่าแบบเหมือนแบบเขาก็เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ ก็ปกติค่ะ แค่นั้นเลย แต่ว่าหนูก็ขอโทษด้วยความแบบเกรงใจเฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ตัวพี่คิมเขาก็แบบว่าเขาก็
จอย
ใช่เขาก็บอกแล้วว่าเขาเขาก็สงสารน้องบางทีน้องไปโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่ารักค่ะ ค่ะ ๆ น่ารักทั้งพี่หมากพี่คิมเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็โอเคค่ะ ได้ ได้คุยกัน อืม
โอเคเนาะสยบเนาะบอกชาวเน็ตสยบเนาะ
มันก็ไม่มีอะไรต้องสยบหรอกค่ะ เรื่องเนี้ย ข้ามมันไปเถอะค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าเป็นช็อตเคลียร์จงเคลียร์ใจอะไรนะ
No ค่ะ ไม่ ไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ อืม ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ